คุณผู้ชมคะผ่านมา สาม วันแล้วนะคะสำหรับเหตุระเบิดที่ศาลอาญารัชดาขณะนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ที่สงสัยว่าจะเกี่ยวข้องไว้ได้ ห้า คน และกำลังที่จะตรวจสอบมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อเชื่อมโยงไปถึงผู้จัดหาระเบิดโดยหวังว่าจะสาวไปถึงตัวการที่สั่งการอยู่เบื้องหลังได้ขณะที่สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กำชับให้เจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยสถานที่น่าจะเป็นสถานที่เสี่ยงอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะถึงแม้เชื่อว่าช่วงนี้กลุ่มปฏิบัติการก็คงจะยุติไปชั่วคราวก่อนค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเหตุระเบิดบริเวณศาลอาญากับบริเวณห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเป็นกลุ่มเดียวกันที่มีความเห็นต่างกับรัฐบาลขณะนี้ตำรวจรู้แล้วว่าเป็นกลุ่มใดแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
จริงๆแล้วเรื่องกรณีที่สยามพารากอนนะครับ เราก็เชื่อมั่นหรือเราก็รู้ตัว ผู้ต้องสงสัยนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีจังหวะหรือมีโอกาสที่ทำการจับกุม ท่านนายกก็ได้พูดเมื่อกี้ว่า มั่นใจว่าจะมีการจับกุมแต่ว่าเมื่อไหร่เราตอบไม่ได้นะครับและเราก็ยัง ตอบสื่อไม่ได้ว่าขณะนี้ผู้ต้องสงสัยอยู่ที่ใดนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่อง การสืบสวนสอบสวนซึ่งไม่สามารถที่จะนำมาแถลงต่อสาธารณะได้ครับ
ขณะที่ความคืบหน้าคดีพลตำรวจโทศิวรารังสิพรามนกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าศาลทหารอนุมัติหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วเก้าคนนะคะโดยห้าคนอยู่ในการควบคุมของทหารตามกฎอัยการศึกยังเหลืออีกสี่คนขณะนี้ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ที่นายมหาหินขุนทองหนึ่งในผู้ต้องหาให้การว่าใช้เป็นที่ประชุมเพื่อเตรียมการก่อเหตุวันที่ สิบห้า มีนาคม มีรายงานว่าขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวนายวีรศักดิ์โตวังจรหรือใหญ่พัทยาผู้ต้องหาตามหมายจับที่ถูกซัดทอดว่าเป็นผู้จัดหาระเบิดให้นายมหาหินและนายยุทธนาเย็นพินโยก่อเหตุซึ่งชุดสืบสวนเชื่อว่าถ้าได้ตัวนายวีรศักดิ์จะสามารถขยายผลไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังระดับสั่งการ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงเหตุระเบิดที่หน้าศาลอาญาวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าฝ่ายความมั่นคงได้ติดตามสถานการณ์อยู่ซึ่งต้องร่วมกับตำรวจสืบหาข้อมูล
ก็ขอให้ ประชาชนอย่าตกใจนะครับ แล้วก็มีความไว้วางใจ เพราะว่า ในเรื่องเหล่านี้ทางฝ่ายความมั่นคงก็ได้มีการ ติดตามข่าวสารบูรณาการร่วมกันนะครับแล้วก็ติดตามต่างๆมาก็ตาม ข่าวที่พวกเราได้รับรู้รับทราบแล้วนะครับก็พยายามดูแลสถานการณ์ไม่ให้เกิดปัญหาใดๆนะครับ
ผมว่าการใช้ฐานเสียง
นายอนุสิทธิ์คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เชื่อว่ากลุ่มเคลื่อนไหวหรือกลุ่มใช้ความรุนแรงจะหยุดเคลื่อนไหวหรือก่อเหตุระยะหนึ่งแต่สมช.มีแผนรับมือในจุดเสี่ยงทั้งการลาดตระเวนการเฝ้าระวังเพิ่มแสงสว่างและเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น